ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำ สูงต่ำอยู่ที่ทำตัว ท่านพุทธทาสกล่าวไว้ว่า ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว นั่นคือความจริงที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลง หลายๆคนอาจจะคิดว่า ทำดีได้ดี มีที่ไหน ทำชั่วได้ดี มีถมไป การปลูกต้นไม้ยังต้องรอหลายปีกว่าจะออกดอกออกผล การกระทำความดีก็เช่นกัน อย่าใจร้อน อยากจะเห็นผลทันทีทันใด ใครปลูกต้นอะไรไว้ ก็ย่อมได้กินผลของต้นนั้นที่ตัวเองเป็นคนปลูก เช่นเดียวกันกับการกระทำ ทำอะไรไว้ก็ย่อมได้รับผลของการกระทำของตัวเอง เช่นเดียวกับการหาเงินด้วยความสุจริต เงินก็จะทำให้เจ้าของเงินมีความสุข ส่วนเงินที่หามาด้วยความทุจริตเป็นเงินบาป เงินนั้นก็จะทำให้เจ้าของเงินได้รับความทุกข์ร้อน กรรมคือการกระทำ ทุกคนล้วนหลีกหนีไม่พ้นการกระทำและกรรมของตนเอง จะช้าหรือเร็วแค่ไหน ทุกคนก็ย่อมหนีไม่พ้นผลการกระทำของตัวเองที่ทำมา